ก็สวัสดีครับ FC วันนี้มีพระมาเปิดลุ้นอีกตามเคยนะฮะ นะครับพระที่ผมจองออกแล้วนะครับ เป็นรุ่นราชาพยัคฆ์ องสุพรรณการันตี นะฮะ เพิ่งออกนะครับจองแต่ปีที่แล้วนะครับมีมา3ลุ้น FC มีมาเปิด นะฮะโชว์ FC 3ลุ้น ครับ เป็นคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับจองข้ามปียินดีข้ามเดือนนะครับ สโลแกนนะครับ รุ่นนี้ รุ่น วัดแตกนะฮะวัดแตก10ล้อเดือดนะฮะ ไม่ขอ เจาะลึกนะฮะ10ล้อเดือดคืออะไร ไปค้นหาเองนะครับ วัดแตก10ล้อเดือด ครับรุ่นนี้มา3รุ่นนะฮะราคายังไม่แรงนะครับ แต่พระออก ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ออกจำนวนเยอะมากนะฮะก็จะเป็นผลดีสำหรับ นะครับ คนทั่วไปนะฮะเพราะว่าราคาไม่แรง สามารถจับต้องได้นะครับ โอเค3รุ่นมาดูกันนะฮะ ซีนเดิมๆนะครับ มารุ่นแรก เป็นยังไง1 2ปุ๊บโอ้ยรายการที่อะไรเนาะรายการ โอ้ยรายการไม่ชัดเลย โอ้มันจะเป็น ทองทิพย์หรือเปล่านะฮะ รายการไม่ค่อยชัดนะรุ่นลงยานะครับ ลงยาไหม เป็นงานหน้ากากหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่หน้ากาก นะครับเป็นลงยาจีวรนะครับ นึกอะไรเหมือนเนื้อสัตตะ ไม่สัตตะก็ทองทิพย์ FC นะครับ ตอกโค้ดตรงไหนเนาะ นะครับไม่ได้ดูรายการมา ดูมาก็ไม่รู้นะครับรายการใดก็ไม่รู้นะ ไม่ชัดนะครับ ข้างหลังเป็นหัวเสือ FC หัวเสือใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ เป็นเสือคาบมีดหมอนะครับ ราชาพยัคฆ์เขียนข้างบน ดูไม่ออกเลยครับเนื้ออะไรนะฮะรายการที่น่าจะ10นะเนี่ยหมายเลข ไม่ชัดเลยเดี๋ยวผมแกะมาดูดีกว่า เดี๋ยวนี้ขออนุญาตแกะให้ FC ดู นะครับ ปั๊บโอ้ยงานก็ โอเคนะสวยนะครับ งานก็สวยนะครับ ตรงนี้ นะ สาราโคสารา กล้องขยายผมนี่ ไม่ได้เลือกเลย <laughs> ซูมไม่เห็นนะโคสาราตรงนี้นะฮะ โอ้ยรันหมายเลขตรงนี้ FC ปัดโถหมายเลข84470นะฮะตกใจนะครับ หมายเลขเยอะเกิน84470นะฮะ หมายเลขตรงนี้นะครับ เป็นตอกเลเซอร์เนาะนี่มองอย่างนี้ก็เลเซอร์นะครับ นี่ฮะ เป็นเลเซอร์ นะครับดำๆอย่างเงี้ยนะฮะ100% นะครับเลเซอร์ 100% นะฮะ FC ครับ สวยนะฮะสวยสวย กลางสวยกิ๊บเลยนะฮะ ด้านหน้าก็ไม่ได้ นะฮะพระก็ไม่ได้คีริ้วคีเรอะไรนะคุณป๋องสุพรรณเขาทำดีนะฮะเขาทำสวย นะครับ ยาจีวรช่ำๆนะฮะรุ่นแรกไปแล้วนะครับ ดูน่าจะเนื้อทองทิพย์ใน FC รายการที่10นะครับลงยาจีวรนะฮะ โอเครุ่นแรกรุ่นต่อไป เขาการันตีนะฮะตอนนี้เขาการันตีเนื้อเงินในเกาะที่ผมไปปิดมาเจ้านี้ เจ้าประจำนะฮะ ก็การันตีมี4เหรียญนะฮะตอนนี้ยังไม่ออกไม่รู้อยู่กับใครนะฮะ อาจจะอยู่กับผมก็ได้นะฮะ <laughs> มา1 2ปุ๊บ เนื้ออะไรโอ้โห FC 3K นะฮะ ปัดโถ รายการที่8 FC โอ้โห 3K ผมเห็นเขาปิดกัน700นะเนี่ย ในบางเพจเขาปิด700นะฮะ โอ้ยสวยสวยสวย 3K ครับ 3K นะฮะ โอ้โชคดีได้ 3K นะครับ รายการที่8จะไม่ตอกโค้ดนะฮะ รุ่นนี้จะไม่ตอกโค้ดเนื้อนะฮะ โอ้ย FC ไม่ใช่ไม่ตอกแล้วเนี่ย ตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดศาลานะฮะ นะครับเป็นโค้ดดาวกระจายนะฮะ โค้ดมันโค้ดรูปตัวเสือหรือเปล่า นะเป็นดาวกระจายนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็รันหมายเลขนะครับ ตรงกลาง ผมได้11404นะฮะ11404นี่ก็ท่วมนะฮะ 3K โอเค 3K ก็ สุดยอดแล้ว นะครับ มาดูลุ้น ต่อไปลุ้นที่3แกะยากเหลือเกิน จะได้เขาไม่เนาะเนื้อเงินเลยเนาะ สี่เหรียญในลัง มา เนื้อเงินหรือเปล่าครับโอ้ยรายการที่14นะ ลุ้นลงยา 1 2ปึ๊บ ลงยาจีวรนะฮะลงยาเต็มได้ น้อยอยู่นะฮะ ลงยาจีวร FC รายการที่14นะครับตอกโค้ดหัวเสือตรงนี้นะฮะ นี่เป็นอัลปาก้า FC ก้านะครับ อัลปาก้ารายการที่14นะฮะ ตอกโค้ดหัวเสือตรงนี้ครับ ของคุณปองสุพรรณนี่เขาจะตอก โค้ด แต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกัน นะฮะ จะเป็นหัวเสือบ้างโค้ดศาลาบ้างดาวกระจายบ้างนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อที่เราได้ต้องไปดูใบรายการนะครับรายการที่14ก็น่าจะอัปปาก้านะฮะ ปากกาลงยาจีวร3ลุ้นของผมนะฮะ จุใจเลยทีเดียวเชียว นะครับ สวยนะฮะเนี่ย นี่เป็นโคสาลา นะครับน่าจะเนื้อทองทิพย์ ทองทิพย์ตอกโคสาลา 3K ตอกดาวกระจายนะฮะ อัปปาก้า ตอกหัวเสือข้างบนนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ <laughs> นะครับถ้าใครอยากปิดกับผมมาปิดได้นะฮะ แบบลุ้นเนื้อนะครับ มีอยู่อีก4ลุ้นนะฮะ ถ้ายังไม่มีใครปิดเดี๋ยวผมเปิดหมดนะฮะ <laughs> 4ลุ้นนะครับปิดกับผมได้นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ